สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็จะพาพี่น้องซี่ตามต่อแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาครับพี่น้องเนาะ งวดวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนครับเป็นแนวทางเสียงโศกเสียงดวงครับ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางตัวเลขของปู่เจครับผมปู่เจ ครับลาวพัฒนาปู่เจเด้อครับพี่น้อง ครับ น้อยหางงบน้อยครับพี่น้องเนาะสำหรับ คนงบน้อยเด้อครับพี่น้องลาวพัฒนาปู่เจ ขัดมาให้เน้นๆครับพี่น้อง งวดว่างหันกับศูนย์แปดตรงๆเลยครับผม ครับ เอาก่อนที่จะไป รับชมรับฟังแนวทางตัวเลข ลาวพัฒนากับปู่เจ ครับ น้ำเชียร์พารวยก็ขอ กราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับ น้ำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับน้ำเชียร์พารวยในเด้อครับพี่น้องครับ บรรยากาศช่วง เช้าๆครับพี่น้องเนาะวันที่สิบสามครับ พาพี่น้องเบิ้งผักกาด ผักบุ้งครับผมแม่ใหญ่เพิ่นปลูกไว้ แปะกับมีครับพี่น้อง ครับรอบข้างก็จะเป็น ถั่วลำน้ำพองนี่แหละครับผม ครับ เอาเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาครับพี่น้องเนาะ ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนา ปู่เจครับผมในคลิปนี้ก็จะมีตัวเลขของเซียนที่ลงไปแล้วให้พี่น้องได้เบิ่งไปนำเด้อครับผมทบทวนไปนำครับพี่น้องเนาะไปรับชมรับฟังกันนำกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับ เอาขึ้นแน่ครับผม นี่เด้อครับพี่น้องลาวพัฒนาปู่เจ งวดที่ผ่านมาครับผมวิ่งบนล่างศูนย์ครับ เน้นศูนย์แล้วก็มานี่แหละครับผมจับคู่ สี่หางไม่ต้องกลับศูนย์แปดตรงๆเลยครับผม มางวดวันที่สิบสามกันครับพี่น้องเนาะ วิ่งบน อันนี้เพิ่นเป็นไหบนได้เด้อครับผมครับ พี่น้อง เอฟ ซี อยากจะกันล่างก็ได้ครับผมแต่ว่าเพิ่นว่าวิ่งบน สามครับผม สองตัวบนหนึ่งสามสามหนึ่ง สามเจ็ดเจ็ดสามและสามห้าครับผม หาหางครับพี่น้องเนาะ เน้นตรงเลยครับผม เพราะว่าเพิ่นเพิ่นกลับให้แล้วครับพี่น้องเนาะ เลขก็มีอยู่แค่สามหางเลยครับผมถ้ามองแล้ว หนึ่งสาม สามเจ็ดนี่ครับผม เพราะว่าเพิ่นให้กลับนำเน้นบนครับพี่น้องเนาะกันล่างก็ว่าไปครับผม ปู่เจครับพี่น้อง เอาในคลิปนี้เดี๋ยว จิมาทบทวนให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี บ่เห็นคลิป เช่นอาจารย์ภูนี่ครับผมลงไป อ่า ตั้งแต่ตองหมดแล้วครับผม รูดบนล่างเก้ากับห้าครับผม แปดเก้า แปด แปดห้า เก้าเก้า เก้าห้า ศูนย์เก้า ศูนย์ห้าครับผมอาจารย์ผู้ เน้นไปที่เก้าเก้าและศูนย์ห้า พอแสวงครับพี่น้องเนาะ เลขเด่นเพิ่นก็ตีไว้เด้อครับผมเลขเด่นเพิ่น แปดหกสี่ศูนย์สองสี่นี่นะครับผมประกบคู่ ครับศูนย์หกแปดสี่แล้วก็สี่สี่ตัวเน้นครับพี่น้อง เลขติดบนครับผมกับชนกับปูเจอยู่ครับพี่น้องเนาะ ห้าสี่สามชนสามอยู่ครับผม เพิ่นมีเลขดับพร้อมเด้อครับพี่น้องเบิ่งดีๆนี่เป็นเลขไม่น่าลงทุนครับ พ่อแสวงครับพี่น้องนี่ แล้วก็มาพอเจริญศิลป์ครับพี่น้องเนาะ ครับ เน้นล่างเก้าเน้นหกบนครับผมเพิ่นเด่นบนล่างเก้ากับหกนี่ครับมาทบทวนให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งไปนำกัน สองเก้าสี่เก้าหกเก้าครับผม สองหกสามหกสี่หกตัวเน้นของเพิ่น พ่อเจริญศิลป์ครับพี่น้องเป็นบางเสี้ยนนะครับผมเอามาให้พี่น้องเบิ่ง เอาครับพี่น้องครับผม ครับก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลข ปู่เจครับผมครับ เน้นๆเลยครับพี่น้องงวดนี้ครับผมเพื่อ อ่าเขาครับพี่น้องเนาะเพื่อได้โชว์ได้ลาภไปนำกันกะมานำเสนอเป็นเพียงแนวทางเด้อครับพี่น้องครับผมตามสูตรตามสถิติของเพิ่นครับผมครับงวดวังหันกับเขาที่ศูนย์แปดครับพี่น้องเนาะครับเบิ่งไปนำกันครับผมงวดนี้พร้อมกับมีอีก สามสี่ เซียนครับผมที่เอามาให้พี่น้องเบิ่งเพื่อพี่น้องบ่เห็นครับพี่น้องในคลิปนี้ครับ เอาก็อย่าเผลออย่าพลาดครับพี่น้องเนาะคลิปหน้าก็จะเป็นแนวทางตัวเลข รวมเซียนเด้อครับพี่น้องเนาะรวมเซียนครับผม ครับ พอกระนวลเพิ่นยากอ่า เกี่ยวเข่าเด้อครับพี่น้องครับผมโทรไปแล้วเพิ่นว่าเพิ่นยากเกี่ยวเข่า เพิ่นออกรถเกี่ยวเข่าแล้วเพิ่นบ่มีเวลาเลยครับพี่น้องเพิ่นก็อยู่ นอนหน้าเฝ้ารถตลอดครับผมครับ ช่วงนี้เพิ่น งานชุกมากเลยครับพี่น้องเนาะเป็นช่วงที่ว่าเพิ่น เกี่ยวเข่าครับผม เอาครับพี่น้องก็ พิจารณาเบิ่งไปนำกันเด้อครับพี่น้องลาวพัฒนาครับในคลิปนี้ปู่เจครับผม ปู่เจสำหรับแนวทางของพอบางพี่กับเด่นเดินดีกะลงไปแล้วครับพี่น้องเนาะลงไปแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี กะ เบิ่งพิจารณาเบิ่งแนวทางตัวเลข สองสำนักเด้อครับผมบ่ว่าจะพอบางพีหรือว่าเด่นเดินดีครับลงไปแล้วครับพี่น้องเนาะ ครับ เอาไปเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งเด้อครับผม ไปเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะลาวพัฒนาปู่เจครับ เนี่ยครับพี่น้องครับผมลาวพัฒนาปู่เจ สิบสามพฤศจิกายนหกสิบหก วิ่งบนสามครับพี่น้องพี่น้อง เอฟ ซี จะกันลางก็ได้ครับผม แต่ว่าเพิ่นส่งมาให้เป็นเหล็กบน สองตัวบนก็จะมีหนึ่งสาม สามหนึ่ง สามเจ็ด เจ็ดสามและก็สามห้าครับผม ครับ ไม่ต้องกลับคือเก่าแล้วครับผม แล้วก็มาทบทวนตัวเลขที่ลงไปครับพี่น้องเนาะไม่ว่าจะเป็น อาจารย์ผู้ครับผมนี่คือ เลขอาจารย์ผู้ เพื่อพี่น้อง ตามบ่ทันครับผม ว่างหันเพิ่นกับเขาเจ็ดเก่าครับผม พ่อเจริญศิลป์ครับผม เพิ่นเป็นอ่าเซียนเหล็กลางเด้อครับผม แต่ว่าบนกับอย่าเผลอครับพี่น้องเนาะ เก้าเน้นล่างครับพี่น้อง เน้นตรงครับผมพอเจริญศิลป์ครับ กลับแน่เด้อครับพี่น้องกันไว้นำ จับสามตัวให้พร้อมครับพี่น้องเก้าสองหก เก้าสี่หกครับ พ่อเจริญศิลป์ นะครับพ่อแสวงครับผมเด่นเดินดีขึ้นกันพ่อแสวงครับพี่น้อง แปดหกสี่กับศูนย์สองสี่ครับผมเด็กเด่นเพิ่น หรือว่าเลขติดบนนี่เด้อครับพี่น้อง ห้าสี่สามครับผม ต้องมีให้เห็นครับพี่น้อง เดินดีบ่บ่รู้ว่าจะงวดแล้วเพิ่นบอกในคลิปอยู่ครับพี่น้อง ห้าสี่สาม เอาครับพี่น้องครับผมครับก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะ แนวทางลาวพัฒนา ครับปู่เจแล้วก็ มาทบทวนให้พี่น้อง เอฟ ซี ที่ลงคลิปไปครับผม ครับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องครับ คลิปหน้าเป็นคลิปร่วมครับพี่น้องเนาะรวมเซียนครับผม ก็จะมีบ่หลายสำนักหรอกครับผมเดี๋ยวจะตามให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ครับ เอาถ่ายคลิปนี้น้ำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันเด้อครับพี่น้องแนวทางลาวพัฒนาในงวดวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน หกสิบหก สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ